โอเควันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับกับ God Hand
Boring.
Boring
Bring it on.
Bring it on ไปแล้วครับ จาก part ที่แล้วเราก็จัดการแมทมิดเกตไฟได้ครับ5คนแครชโชด จัดการไปได้อย่างง่ายดาย เอาละวันนี้เราก็เดินทางไปช่วย พวก ชาวบ้านที่โดนจับมาเป็นทาสกันนะครับแน่กำลังโดนใช้งานกันอยู่เลย
You're only allowed to stop working when you're
รีบทำงานไป
You must keep working.
นี่รีบเอา
More than one of you should be enjoying.
โอ้ enjoy เหรอมึง ท่าทางไอ้นี่ชอบนะ เอา นี่กระเด็นไปก่อนสิครับพี่ฟู ไม่โดน นี่ เฮ้ยแบ็คซันแบ็คพี่ละน้อง ตายเสียเถอะ แหมมันกำลังหัวเราะกันใหญ่เลยครับข้างล่าง นี่ เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว แหมสองสาว หนึ่งกระเด็นไปก่อนครับหนึ่งคน นี่ โอ้โห ไม่ทันครับหลบไม่ทันเห็นแล้วน้องกี้เนี่ยกระโดดอัดแน่กูเลย นี่เอา เสียถลา เปรี้ยงสิครับ สไลดิ้ง
Nice.
nice โอเคได้คอนนะ โอ้มาเพิ่มอีกสอง นี่ ทุบแล้วหนี โอ้ย โอ้ย ถือไม้มาเนี่ยฟาดแบบนี้ครับ นี่เรียบร้อย โอ้ไม่เจอนานแล้ว ไอ้พวกผี อุ้ยนะไม่ได้แดกครับผี ร่างหนึ่งเนี่ย แป๊บเดียวตายพูดเลย มานี่เลย วับ วับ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 ตัดขาวับแน่ เรียบร้อยสิครับแบบนี้ เรียบร้อย โอเค จากตรงนี้ไปมันจะมี miniboss ตัวหนึ่งนะที่เป็นคนแคระพลังจิตที่ใช้ก้อนหิน ใช้ก้อนหินโยนใส่เราครับ เดี๋ยวก็เจอ แหมตรงนี้มันจะดัก มันจะมีดักตามตูดมา3ตัวเปรี้ยงสิครับแหม เพี้ยเขาให้โอ้ หลบมาผิดทาง ไอ้นั่นถือไม้แล้ว เรียบร้อย เปรี้ยงอีก มาเสริม มีไอ้ยาว ไอ้ยาวใหญ่ด้วย ไป3สิครับ กระบองนี้เป็นของข้าแล้ว โอ้ย โอบสิครับ ตาย1ตาย2หลบ มาอีก2หรือ3โดนอัดไม่โดนแหน ไม่ได้ใช้นานแล้ว God Hand ตายก่อนยีนี่ ตีตูดดำ เพี้ย ไปไหนแล้วจ่อย อ้าวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหงาไหม ไม่โดน นี่อ้าวแบบนี้ คอบราทวิส ไม่ได้ใช้นานแล้วท่าน ครับ แล้วก็ ต่อยตูดขึ้นไปแล้วเปี้ยงเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้ไม่ตายเว้ยอึดเว้ยอึดเว้ย เรียบร้อย โอเค อ๋อมาชาวบ้าน พี่มาช่วยได้แล้วอ่ะ มีรางวัลให้พี่โอ้โห หีบทองมันยัดออกมาจากรูตูดได้ไงวะเนี่ย Thank you ดูไอ้นี่จะไม่ค่อยพอใจนะเรามาช่วยเนี่ย สงสัยจะชอบความซาดิสนะเองเนี่ย มีการ หันตูดให้เราเองนะเมื่อกี้ ดูจากตอนที่โดนแส้ฟาดตูดเลยรู้สึกจะชอบซาดิสนะ Great โอเคได้ท่าใหม่ Foreign Smash 2 นะฮะ
Nice.
โอ้ Awesome โอเคหมดแล้วไปกันต่อเลยนะครับ กับดัก โอ้ยไม้หมดแล้ววะ นี่ อุ๊ยแหมไม่ได้กินครับหินแค่นี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอา แบบนี้ก็ลอยสิพี่ นะ หินยังไม่มาอย่าเพิ่งเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย แหมอุลตร้าแมนเซเว่นเหรอ กินหินไปดิ นะ ตีสิครับ เอามึนมึน <laughs> มึนรอหินนะครับ โดน2 ทีเลยวะ drop รูเล็ตด้วย ไม่ถึง มานี่สิเจ เชนยังเกอร์ พับเข้าให้ ยืนรอหินตรงนี้นะจ๊ะ เรียบร้อย โอ้ยืนเท่อยู่คนเดียว โอ้อเล็กซานเดอร์ the Great อีกแล้ว นี่แน่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดขาสิครับพี่ โอ้โห ไอ้นี่ เอามึนมึน ดับอนาถนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้ว มือเกือบโดนหัวกู ได้ส้ม I love it ได้กล้วยนะ ไม่ save ฮะ เดี๋ยวลืมอัดซวยเลย เอ้า เจอเลยนี่หว่า มาแล้วฮะ อุ้ย หุช โอ้ท่าทางจะเหนื่อยน่าดูนะเนี่ย
You came here to kill me too, huh?
แกมาที่นี่เพื่อฆ่าฉันใช่ไหมพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
You're not going to trick me! Try this rock upside your head!
ฉันจะเอาหิน ขว้างใส่หัวแก มีแค่นี้ใช่ไหมบทพูดอะ ไอ้นี่โหดนะ เปี้ยง อุ้ย พลาดฮะอย่าเพิ่งไปมานี่มันเรียกลูกน้องมาแล้ว ตรงนี้มันจะเยอะเพราะ เรียกลูกน้องด้วย2 ตัวนะฮะ เปี้ยงลงไปอ่ะ ตืบก่อนตืบรอ อุ้ยมาแล้วแม่งถือไม้มาด้วยท่าใหม่ครับรูเร็ตยังไม่ได้ใช้ บาทาไร้เงานี่ เป็นรูเล็ตที่ผมว่าเท่ที่สุดละ โคตรชอบเลย แต่มันจะมีรูเล็ตเม็ดเดียวที่แรงกว่านี้นะฮะชื่อกังฟูแทงโก้ ลงมาเลยมึงอ่ะ เอ้ย มันขึ้นแล้วมันไม่ทันโอ้โห เหี้ยเอ้ยมัวแต่ดูโอ้ โหเหี้ย เดี๋ยวเถอะ มัวแต่จะเอาลูกพี่มันลงนะ ลูกน้องมันเลยมากวน เอาแล้วฮะ มหกรรมหินโยนใส่หัวเรามาแล้ว วิ่งอย่างเดียวช่วงนี้ อยู่ไม่ได้นะ <laughs> หยุดยัง หยุดยัง โอ้ โดนกำปั้นหรือโดนเหล็กจะตายแล้วกู ขึ้นไปเลยมึง ไป ลูกพี่หล่นลงมาได้ ขึ้นไปแล้วก็ โดนลูกพี่มันด้วยปะ มานี่เลย เชนยังเกอร์ ไปเยี่ยงเขาให้ ตบกระบาลลงไป มา กอดแทน เอาไปเลย บาทาอะไรเอาไป ตามไป โชว์เร็วขึ้น โชว์เร็วขึ้น โอ้โหโดนพอดี ไม่ตายอีกนิดเดียว มันจะตายก่อนไหม ไปเลย เอาไม่ไปกับเพื่อนละ ไม่ไปกับเพื่อนเหรอครับ ไปเดี๋ยวนี้ตามเพื่อนไป <laughs> มาด้วยกันมันก็ต้องไปด้วยกันมาแล้วไอ้ธาตุไฟฟ้า หยุดไม่ได้นะฮะหยุดเนี่ยโดนเลย ใกล้ตายแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หลบก่อน ขึ้นไปไม่ได้ไม่ได้หนีก่อน เฮ้ยเอาไปกินอีกไหม โยนใส่ลูกพี่มันแหมันถอยไปแล้ว มาแกว่งมาก็ปิวสิครับโดนลูกพี่มันด้วยวะ ไม่ตายใช่ไหมเฉนยังเกิด ดึงมันทำไมอ้าว <laughs> ผิดตัว ไปไกลๆตีน ถีบเรียบร้อย หรือเปล่าเรียบร้อยผ่านแล้ว <laughs> เฮียลูกน้องแม่งเหลือ2ตัว พลาดไม่ได้นะเนี่ย ตัดขาสิครับ ว้าวเหลือคนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย มา แลกกันเลยครับ <laughs> ใครโดนก่อนตาย โอเควันนี้ก็มาสั้นๆก่อนนะฮะพอดีมีเวลาผมจะตัดคลิปเป็นเนี่ย บางทีฉันอาจจะ เลือกเกมผิดอะไรสักอย่างนะ แปลมั่วนะฮะเนี่ย ผมก็จะตัด part ประมาณนี้ครับ ชนะ miniboss 2ตัวแล้วก็ชนะบอสใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ด่านหน้าจะเจอกับชานอนนะ โอเควันนี้ก็มาด้วยคลิปสั้นๆนะฮะเดี๋ยวจะเร่งเอาคลิปใหม่ออกมาวันนี้ก็มาลาที่เดิมนะครับโอเค bye bye สวัสดีครับ <laughs>
Time for a little fun. Time for a little fun.